5 ดอกไม้ที่นิยมใช้ไหว้พระพร้อมความหมาย ดอกไม้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนอกจากธูปและเทียนแล้ว ที่ใช้ในการบูชาพระ ซึ่งดอกไม้ที่นิยมมาถวายแต่ละชนิดนั้นล้วนแล้วแต่มีความหมายแตกต่างกันออกไป วันนี้มาฟังกันว่าแต่ละชนิดมีความหมายอย่างไรกันบ้าง 1. ดอกบัว ดอกบัวเป็นดอกไม้ที่สื่อถึงความบริสุทธิ์ สงบ มีพลัง ซึ่งเชื่อว่าหากนำมาถวายพระก็จะพบแต่ความสำเร็จ เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่ผู้คนส่วนใหญ่จะนำมาใช้ประกอบการทำบุญ 2. ดอกกล้วยไม้ ดอกกล้วยไม้นั้นเป็นดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ สื่อถึงความมีมิตรภาพและความงดงาม และเชื่อกันว่าจะพบแต่ความสำเร็จ ทำสิ่งใดนั้นก็ราบรื่น ไร้อุปสรรคขวางกั้น 3. ดอกดาวเรือง ดอกดาวเรืองนั้น เชื่อกันว่าจะช่วยส่งเสริมให้มีชีวิตความเจริญก้าวหน้า ชีวิตรุ่งเรืองสว่างไสว เงินทองไหลมาเทมา ดังสีทองเหลืองอร่ามของดอกดาวเรืองนั่นเอง 4. ดอกมะลิ ดอกมะลินั้นเป็นหนึ่งในดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์และความรัก ซึ่งเชื่อว่าสีขาวและกลิ่นหอมเย็นสดชื่นของดอกมะลินั้น จะช่วยส่งเสริมให้ชีวิตอยู่ดีมีสุขและมีความร่มเย็นตลอดไป 5. ดอกรัก เราจะพบเห็นดอกรักใช้ถวายพระในรูปแบบของพวงมาลัย สำหรับดอกรักนั้น เชื่อกันว่าหากถวายจะช่วยส่งเสริมให้มีคนรัก เอ็นดู รักใคร่เมตตา พบเจอแต่ความรักที่เต็มไปด้วยความสุขนั่นเอง